สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม Print model car วันนี้ก็จะมา รีวิวกล่อง HotWheels set นะครับผมเป็นเซต HotWheels แบบรถญี่ปุ่นนะครับผมก็ตัวกล่องนี้ครับก็จะมีตัวหนังสือคำว่า HotWheels ก็มีสีขาวกับสีส้มนะครับผมเป็นลายธงของญี่ปุ่นนะครับผมก็มีรูปท้ายรถนะครับผม ซึ่งแล้วตรงตัวกล่องตรงนี้ครับก็จะมีบอกครับว่ามีรถรุ่นไหนบ้าง ว่ามีกี่คัน นะครับผมซึ่งแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็น ตัวบอกครับผมตรงนี้เลย แล้วก็ซึ่งคันแรกครับก็คือ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าแปดแปด Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม คันที่สอง หนึ่งเก้าเก้าห้า Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผม ที่สาม Mitsubishi สองพันแปด Evo Lancer Evolution นะครับ คันที่สี่ก็จะเป็น Nissan สามร้อย Z แซด เอ็กซ์ Twin Turbo นะครับผม คันที่ห้าจะเป็น Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม และคันสุดท้ายก็คือ Toyota เอ อี แปดสิบหก Corolla นะครับผม ผมตัวกล่องนี้ตรงนี้ก็จะมีเป็นบอกชื่อรถรุ่นทุกรุ่นนะครับผมทั้ง รถ ทั้งหกคันนะครับผมแล้วก็จะมีรูปธงของญี่ปุ่นก็คือเป็นสีแดงครับ นี่ก็จะมีบอก ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่า ทั้งหกคันนี้เป็น คันนะครับผมแล้วก็ ซึ่งอันนี้ผมซื้อที่เซ็นทรัลของที่โรบินเฮ้ยที่ฟิวเจอร์ครับโซนเซ็นทรัลนะครับผม ราคาคันนี้อันกล่องนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับผม เป็นเซตหกคันครับผม อืมก็จะสามารถเปิดตรงนี้ได้ ครับผม ซึ่ง นี้ก็จะเป็นรูปรถทั้งหกคัน ซึ่งเอ่อ สักครู่นะครับ อ่ะซึ่งตรงรูปตรงนี้ครับก็จะมีรูปรถหกคันแล้วก็จะมีฉากหลังเป็นเมืองประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ ดอกซากุระของญี่ปุ่นนะครับผมก็มีตัวหนังสือคำว่า HotWheels นะครับผม โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นรถนะครับผมหกคันก็จะเป็นแบบนี้เลย ดูตรงนี้นะครับผม ลองแกะดู ครับว่าแต่ละคันจะเป็นยังไง โอเค ผม ผมทั้งหกคัน ดูทีละคันนะครับผม โอเคค่อยๆวาง โอ้ย จะค่อยๆวางเละหมด ครับแต่เอาเป็นว่า เรียง ครับเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนครับนี่ครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda นะครับผม ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม ปีแปดแปด ตัวรถจะเป็นสีเหลืองครับตัดกับช่วงด้านล่างจะเป็นสีขาวครับผม ตรงนี้จะมีลายรถนะครับผมเป็น ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีคำว่า เจ ดี เอ็ม นะครับผมตรงนี้ตัวหนังสือเล็กๆตรงสีแดงครับ ครับผมเราจะมีเป็นชื่อของสปอนเซอร์นะครับ Toyota ครับ ครับทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งภายในคันนี้จะเป็นเบาะสีแดงๆนะครับผมเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายเอ่อซ้ายครับผม ให้ทองแล้วรถจะเป็นสีขาวนะครับผม ล้อจะเป็นล้อแบบ ห้าก้านแบบคู่นะครับผม นี้ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับผม ผม ผมก็จะมีบอกครับผมเป็นว่าเป็นรุ่นอะไร ว่าปีแปดแปด Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม ผม make in มา Make in Malaysia นะครับผมคันนี้ โอเคคันต่อไปก็เอ่อคันนี้กัน ผมคันนี้ก็จะเป็น Nissan สามร้อย แซด เอ็กซ์ Twin Turbo นะครับผม ผมตัวรถก็จะมีตัวหนังสือสีทองทอง สีดำตัดทองนะครับผมตรงข้างรถจะมีคำว่า สามร้อย แซด เอ็กซ์ นะครับผม ส่วนล้อเป็นล้อแบบสีออกทองแดงนะครับผมเป็นล้อห้าก้านแบบคู่เหมือนกันครับ ผมส่วนตรงนี้ก็จะมีคำว่า Nismo นะครับผม ผมส่วนด้านฝากระโปรงก็จะมีเป็น เป็นตัวหนังสือสัญลักษณ์ของนิสสันนะครับผมแล้วก็มีคำว่า Nismo ครับ ส่วนสีดำตรงนี้ก็จะเป็นไฟหน้ารถนะครับส่วนกระจกคันนี้จะเป็นสีดำๆผมส่วนไฟท้ายคันนี้จะเป็นทาสีนะครับผม ส่วนตรง ตรงนี้ครับจะเป็นมีคำว่า HotWheels นะครับ ส่วนตัวรถนะครับจะเป็นสีเอ่อสีเขียวแบบอ่อนนะครับสีเขียว ว่าสีเขียวเข้มนะครับผม ผม ครับผม คันนี้เป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายเหมือนกันครับผม ใต้ท้องรถก็จะมีบอกนะครับว่า Nissan สามร้อย แซด เอ็กซ์ ที ที ก็คือ Twin Turbo ครับผม Make in Malaysia เหมือนกันนะครับผม คันต่อไปก็จะเป็น คันนี้กัน ผมคันนี้จะเป็น Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอส ครับผมคันตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับผมตัดกับลาย ลายสีชมพูคาดบนหลังคาแล้วก็ตรงด้านข้างรถนะครับผม ตรงข้างประตู ส่วนสปอยเลอร์จะเป็นสปอยเลอร์แบบเป็นเหมือนช่องวางของครับผม ผม ส่วนด้านหน้าก็จะมีฮูสคูปนะครับผม ผมตรงด้านหน้าก็จะมีโลโก้แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับแบรนด์นะครับผมซูบารุ ผมส่วนด้านข้างก็จะมีเบาะ มีลายนะครับผม ผมเป็น HotWheels นี่ฮันท่าฮันท่าครับผมถ้าตรงสองอันนี้ผมอ่านผิดขออภัยด้วย คันนี้จะเป็นล้อแบบเอ่อ สิบ จะล้อประมาณเจ็ดแปดก้านนะครับผมเป็นล้อทองครับผม ซึ่งเป็นล้อเอกลักษณ์ของซูบารุนะครับผม ใต้ท้องรถก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับผม Subaru Impreza Made in Malaysia นะครับผม ส่วนคันต่อไปก็คือคันนี้ครับผม Mitsubishi นี้สองพันแปด Lancer Evolution นะครับผม ผมจะเป็นรถคันสีดำตัดกับเส้นสีแดงนะครับผมนี่ตรง ตรงฝากนะครับผมแล้วก็ตรงข้างประตูรถก็จะมีครับผม เส้นสีแดงๆนะครับผม ก็จะมีตรงนี้จะมีเป็นตัวหนังสือของ Mitsubishi นะครับผมแล้วก็มีคำว่า HotWheels แล้วตรงนี้จะมีคำว่า Yokohama นะครับผม น่าจะเป็น สัตว์ของญี่ปุ่นนะครับผม ล้อคันนี้จะเป็นล้อเหมือนกับของ Subaru นะครับผมก็คือจะเป็น ว่าก็คือประมาณ เจ็ดแปดเก้า นะครับผม ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นล้อจะเป็นล้อดำนะครับผม หลังรถก็จะเป็น แบบนี้จะมีสปอยเลอร์มาหน่อยนึงครับ ภายในเบาะคันนี้จะเป็นเบาะแดงครับเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับผมคันนี้ คันนี้ก็จะ นี่ครับผมด้านล่างก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ Made in Malaysia เหมือนกันนะครับผม ก็ คันนึงก็จะเป็นคันนี้ครับผมเลยอีกคันหนึ่ง คันนี้ก็คือ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผม ผมคันสีแดงนะครับผมฝากระโปรงดำถือว่าสวยมากครับ ผมคันนี้เนี่ยจะมี ลายรถนะครับผม ลายรถ <coughs> มันตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแต่ว่าผมจะพยายามมอง แล้วก็ถ้านี้ผมอ่านผิดขออภัยนะครับผม จี อาร์ จี อาร์ บี อี บี นะครับผม ส่วนรถจะเป็นลายดำนะครับผม ตรงตรงบริเวณนี้กับข้างล่างนะครับผม ในกล้องอาจจะเห็นสีสว่างนะครับ แต่ ว่าของจริงจะเป็นสีเอ่อสีแดงออกสีแดงเลือดหมูนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีตรา Mazda นะครับผม หลังก็จะมีเป็นเหมือนกันเป็นไฟท้ายครับผมเป็น ดวงไฟท้ายแล้วก็ตรารถรุ่นนะครับผม ของแบรนด์นะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับผม ใต้ท้องรถก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับเก้าปีเก้าห้า Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ ผม Make in Malaysia เหมือนกันครับ คันต่อมาก็คือคันสุดท้ายก็คือคันนี้ครับผมเป็น Toyota เอ อี แปดหก Corolla นะครับ ผม ผมก็จะเป็นรถสีออกทองทองนะครับผมก็จะมีลายนะครับผมแปดหกนะครับผมตรงบริเวณข้างประตูและฝากระโปรงครับ เป็นสีแดงตัดดำแล้วก็ขาวนะครับผม ตรงนี้จะมีภาษาญี่ปุ่นนะครับผม มีคำว่า HotWheels นะครับส่วนบริเวณ นี้เขาก็จะมีแบบเป็นติดโป่งนะครับผม มีติดโป่งรอบคันนะครับผม นี่เป็นพวงมาลัยฝั่งขวานะครับผม หน้ากระจังหน้าด้านหน้ารถก็จะเป็นแบบนี้ครับผมส่วนฝาบริเวณนี้ตรงนี้ครับก็จะมีเป็น เป็นลายดำตัดสองฝั่งนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสีขาวครับ ผมส่วนบนหลังคาก็จะเป็นสีขาวกับ ตั้งริมริมซ้ายขวากับซ้ายด้านซ้ายด้านขวาครับจะเป็นสีแดง อืม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีท่อโผล่ออกมาด้วยครับผม นี่จะมีสปอยเลอร์หน่อยหน่อยนึงนะครับผม ซึ่งล้อคันนี้เป็นล้อแบบคลาสสิกนะครับผม ล้อคลาสสิกสีแดง แดงสะท้อนสีแดงเอ่อเมทัลลิกนะครับผม ส่วนใต้ท้องรถก็จะมีบอกครับผม Toyota เอ อี แปดหก Corolla นะครับผม Make in Malaysia เหมือนกัน โอเคทั้งหกคันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทั้งหกคันนี้วิ่งดีไหม อืมคันนี้วิ่งโอเคครับผม นี่ก็วิ่งดีครับผมเป็น Toyota นี่ก็วิ่งดี อืม Mazda ก็วิ่งโอเคใช้ได้ครับ Evo ก็ ก็วิ่งโอเคครับผมวิ่งดีใช้ได้เหมือนกัน ส่วนอีกสองคัน อืมวิ่งดีทั้งหมดนะครับผม ดีทั้งหกคันนะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปลงใหม่ๆช่อง Print model car นะครับเราให้อยากใครอยากให้มารีวิวรถคันไหนหรือแกะล้อแกะไขรหัสไหนก็คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ